สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเป่าขลุ่ยเพลงเสียงขลุ่ยเรียกนางนะครับวันนี้ผมใช้เป็นขลุ่ย B flat นะครับขลุ่ย B flat อ่ะเริ่มจากโน้ตที่ผมส่งให้ดูก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามช่องขลุ่ยเทพใน YouTube แล้วก็ขลุ่ยเทพแฟนเพจด้วยนะครับใน Facebook นะเดี๋ยวผมจะขึ้นเอาไว้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับในนี้ผมก็จะแชร์ทั้งโน้ตแล้วก็วิธีการเป่านะครับเอาไว้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับมาเริ่มกันที่วรรคแรกนะฮะเสียงขลุ่ยกลวนหวนมากับลมนะครับผมจะใส่โน้ตเอาไว้เป็นซอนโดเลมีโดลาโดอย่างนี้นะฮะ วรรคแรกเราจะเป่าให้เพราะยังไงนะครับเราก็ต้องเสียงซอนนะครับเราเริ่มไล่มาตั้งแต่เสียงมีนะฮะแล้วก็เปิดขึ้นไป มันจะมีความเอื้อนขึ้นไป นะครับแล้วพอโดปุ๊บเราก็ไล่ลง นะซอนตื้อดื้อตื้อดื้อนะครับ ตื้อดูซอนตื้อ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  เห็นไหมพอขึ้นไปมีปุ๊บไล่จากเลขึ้นไปค่อยๆเอื้อน นะฮะเอื้อนขึ้นอย่างนี้วรรคต่อไป พี่สะอื้นฟื้นระทมค่ำคืนฟื้นคมใจเหงา เราขึ้นไปโดลาเราก็ค่อยค้างไว้ที่โดนะครับแล้วค่อยๆลงมาที่ลา โดเลซอนโดเลมี นะครับพอขึ้นไปซอนปุ๊บเราไล่ขึ้นมีก่อน นะโดเลซอนตือตือตือ ต่อไปขลุ่ยคลางครวนพี่หวนคะนึงถึงเจ้า มีซอนลาโดเลโดลาซอนมี นะครับเป่าเสียงหลักก่อนนะต่อไปจะเป็นการใส่ทำนองให้เพราะนะครับ เห็นไหมพี่คลางครวน พี่หวนคะนึงถึงเจ้า ตรงเลนะครับเราสามารถเอื้อจากโดขึ้นไปได้ เห็นไหมโดเลเอื้อนขึ้นไป พอมาลาโดลาค่อยๆเอื้อน หรือ อย่างนี้ก็ได้ลาซอนมีก็ได้ต่อไปฟังเสียงริ่งริดเรา พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว นะครับเลซอนโดเลมีมีซอนลาโดเร อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นมีก็ได้ มีเลซอนโดเลมี มีซอนลาโดเล น้องจากนาหายนาจากจรอันนี้เหมือนเดิม สู่กรุงเทพมหานครตัดรอนไม่ตอบจดหมาย สู่กรุงเทพนะครับ เนี่ยค่อยๆเอื้อนได้นะครับสู่กรุงเทพ นี่ก็ได้ ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร มีซอนลาโดเลโดลาซอนมี เห็นไหมตัดลมไว้ อ่า ลาซอนมีนะครับลงอย่างนี้ ตื้อตื้อก็คือโดเล อ่าตีนิ้ว ต่อไปลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง เลซอนโดเลมี มีซอนลาโดเลมีโด เห็นไหม เป่าตรงๆก็ได้หรือว่าจะใส่ลูกเล่นก็คือการรวบนิ้ว นะ ตื้อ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  แล้วก็ลงเสียงต่ำมีซอนลาโดเลมีโด นะ อย่างนี้ก็ได้แล้วสุดท้ายพอมันลากยาวเราก็ตีนิ้วพรมไป แบบนี้ก็ได้อ่ะวรรคต่อไปโอ้เจ้ากลอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้าไปเป็นดารา สูงส่ง ลาซอนลาโดซอนมีเล นะครับค่อยๆเลื่อนมาจากซอนไปลา ถ้าเป็นสากลเขาเรียกว่า bending นะฮะ โดซอนก็คือไปจากมีเหมือนกัน นะ แล้วก็ จากดอกหญ้าไปเป็นดารา สูงส่งโดเรมีเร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 มีเรโดลา ค่อยๆค่อยๆย้อยลงมานะ ต่อไปพี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลงนะครับมีซอนโดเรโดลาซอนมี เป่าให้เพราะก็เป็น แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้ตบลงต่อไปอย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง โดเรมีซอนมีเรโดเรมีเร นะครับโดเรมีซอนมีเรโดเรมีเร โอเคนะครับวันนี้ผมสอนเป็นแค่นี้นะเพราะว่าวรรคต่อไปมันก็ซ้ำเหมือนเดิมนะครับทีนี้โน้ตกลางที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับทุกคนสามารถไปเปลี่ยนได้แล้วแต่คนนะครับ <coughs> ผมใส่ไว้เป็นกลางๆนะฮะทุกคนจะอาจจะไปตกแต่งจะเป็นเพิ่มโน้ตหรือว่าลดโน้ตยังไงก็ได้นะครับอันนี้ไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกนะครับวันนี้ก็ ขอฝากเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ